สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการตอบคำถามของพวกเราเหล่าสายมูที่สอบถามของทางบ้านบ้านมุนตามา ช่วงนี้เราเข้าใจนะครับว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยหลายคนประสบ ในเรื่องของการค้าขาย ไม่ว่าในเรื่องของโชคลาภนะครับ เรื่องการค้าขาย ยิ่งคนที่เป็นพ่อค้าหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย สุ่มเสี่ยง กับการที่จะต้อง ล้มเลิกกิจการหรือขาดทุนนะครับ หรือว่าต้องปิดกิจการไป กิจการที่มีเงินทุน หนาๆเนี่ยหลายกิจการละต้องล้มเลิกไป เพราะว่าพิษของวิกฤตเศรษฐกิจ พวกเราเหล่าสายมูเนี่ย ไม่แปลกที่เราจะต้องวิ่งไปหาสิ่งที่เรียกว่าสิ่งเสริม <coughs> เพื่อช่วยให้ ชีวิตหรือธุรกิจของเราเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ แต่บางคนเนี่ย ไปลง นะครับ ไปลงเสริมตามสำนักต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆเนี่ย พอไปลงมาแล้วเนี่ย กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะชีวิตจะดีขึ้น ธุรกิจที่เราจะทำที่เราทำอยู่เนี่ยจะดีขึ้น กลับกลายเป็นว่าดิ่งลงเหว ตรงเนี้ย ก็มาสอบถามกับทางบ้านมนตาว่ามันเกิดเป็นเพราะอะไร ต้องบอกเลยนะครับว่า สิ่งที่เราไปลงเสริมเนี่ย ประการแรก เราอาจจะไปลงกับพระ หรือเกจิอาจารย์ที่ชื่อดัง แต่ถามว่า สิ่งที่เราลงเข้ามาเนี่ยสายมูต้องแยกก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราลงมาเนี่ยเป็นพุทธคุณ หรือเป็นอวิชชา แต่ ที่แน่ๆก็คือตัวเราเนี่ย เราเหมือน แก้วน้ำ พอเราไปลงเสริมมาปุ๊บมันก็เหมือนกระเติมน้ำลงไปในแก้ว ดังนั้นสิ่งที่เราไปรับมาตามสถานที่ต่างๆเนี่ย มันก็เลยมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ยปะปนกัน แต่ถ้าสิ่งที่เรารับมาเป็นอวิชชามากๆเนี่ย มันจะส่งผลให้เราเนี่ยทำอะไรก็มีการติดขัด ดังนั้นอยากจะเตือนเพื่อนๆสายมูนะครับ ว่าก่อนที่เราจะไป รับสิ่งเหล่านี้เข้ามาหาตัวเราเนี่ย เราควรจะต้องไปดูก่อนว่า สถานที่หรือเกจิอาจารย์ที่เรากำลังจะไปลงวิชาต่างๆ หรือเสริม อะไรเข้ามาหาตัวเราเนี่ย นะครับ ตรงนั้นเป็นพุทธคุณหรือเปล่า แต่ถ้าใช่เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีผล อะไรกับเรา แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย เป็นพวกอวิชชาแสดงว่าเรามีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามากับตัวละ คราวนี้ก็ถามว่าวิธีแก้เราควรจะแก้ยังไง การแก้เนี่ยถ้าเกิดเราไปหาอาจารย์ท่านอื่นหรือไปหาสถานที่อื่นเขาก็จะแนะนำให้เราลงเพิ่ม หรือลงเสริมเข้าไปอีก ดังนั้นก็เปรียบเสมือนเราก็เอาสิ่งพวกนี้กลับเข้ามาอยู่ในตัวเรามากขึ้น พอเรามีสิ่งพวกนี้มากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีการพลิกผัน ไปในทางที่ไม่ดี ดังนั้นสิ่งวิธีแก้ง่ายๆนะครับเหมือนที่ผมเคยพูดเสมอใช้วิธีการแบบโบราณ ก็คือไปเอาน้ำมนต์ <coughs> จากพระอุโบสถนะครับประมาณ 3-5 วัดเนี่ยผสมกับเกลือ นะครับแล้วก็ผสมกับส้มปล่อย ใช้ใบส้มปล่อยก็ได้แล้วอาบบ่อยๆแล้วที่สำคัญเราจะต้องไม่ไปรับสิ่งพวกนั้นเพิ่มเติมเข้ามา เรามีแต่ล้างสิ่งพวกนี้ออกไปผมเชื่อเลยว่าชีวิตเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีได้ แต่ถ้าเกิดเราล้างแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่หลุดนะครับ ก็จะมีน้ำว่านของทางบ้านมนตาเรา ชุดไม่กี่บาทนะครับหรือว่า เราสามารถถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆขอนแก่นก็ไปหาอาจารย์สายลุงหรืออาจารย์กิ่งได้ แล้วตรงสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีการ ให้เราเนี่ยไปแช่ในน้ำว่าน สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อเลยว่าพอเราได้แช่น้ำว่านสักครั้งหรือสองครั้งเนี่ย สิ่งที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมันจะหลุดออกไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่ผมบอก อย่าไปรับอะไรที่มันเสริมเพิ่มมา เราเพียงแต่หาของที่เป็น ธาตุกายสิทธิ์นะครับเช่นแร่ขาวคืมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสีไม่ว่าจะเป็นสีปีกแมงทับ นะครับหรือว่าเป็น เหล็กไหลไพดำที่เขามี ความเชื่อของคนโบราณรองรับว่าเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครองผมว่าแค่นี้ชีวิตของพวกเราเหล่าไซมูก็สามารถเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้กลับกลายมาเป็นสิ่งที่ดีได้ ดังนั้นนะครับ ถ้ามีอะไรที่บ้านมนตาเราพอที่จะ ให้ความช่วยเหลือผมพวกเราสายมูได้ก็ขอให้ทักมาที่ call center นะครับที่เราขึ้นเบอร์ให้ นะครับสำหรับ เครื่องรางหรือสิ่งเสริมที่เหมาะสมกับตัวเนี่ยผมอยากจะฝากเพื่อนๆสายมูว่า ถ้าเราจะหาของเหล่านี้เนี่ยขอให้ดูว่าเราเหมาะสม กับที่เราจะบูชาอะไร แต่ผมเชื่อเลยนะครับแร่ขาวคึมเนี่ยจะเหมาะกับพวกเราเหล่าสายมูที่ชอบในเรื่องของพุทธคุณนะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำอันนี้ฝากเพื่อนๆสายมูด้วยนะครับ ท้ายคลิปนะครับผมจะขอใน CMC ของหลวงพ่อปทุมราชเนี่ยนะครับขอเลข ให้เพื่อนๆสายมูเรานะครับเผื่อใครที่จะมีโชคดี หมายเลขแรกนะครับ26 หมายเลขที่2 19หมายเลขที่3 10นะครับ26 19แล้วก็10นะครับเป็นเลขมงคลสำหรับพวกเราสายมู ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วย พวกเรานะครับขอให้ได้สมความปรารถนาทุกท่าน